สวัสดีครับผม คิดว่า FC หลายท่านที่ติดตามกันมานานเนี่ยคงจำคลิปคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้เมื่อปีที่แล้วได้นะครับ เป็นการสร้างรังปลวกจำลอง เพื่อเพาะเห็ดโคนป่า หรือเห็ดปลวกนะครับ ผมทำไว้เมื่อปีที่แล้วประมาณเดือนกรกฎาคมตอนนั้นก็ทำไว้หลายจุดประมาณ 4-5 จุดนี่แหละ คลิปนี้ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ก่อนจบคลิปนี้ วิธีการนะครับ คลิปนี้ผมจะมาติดตามผลให้ชม ว่าที่ผมทำไว้เนี่ยมันมีเห็ดโคนป่าออกจริงหรือเปล่า วันที่ผมทำคลิปนี้ก็คือวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับ ปี 2563 พอดีตอนเช้าเนี่ยเดินไปดูนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะไปเก็บหรอก แต่ว่ามันเห็นนะครับก็คือ นี่เลยเห็ดโคนป่าครับ ออกจริงๆ บริเวณที่ผมได้สร้างรังปลวกจำลองไว้ ก็คือขุดหลุมหาเศษไม้ไปใส่ แล้วก็เอาเชื้อเห็ดโคนป่าเนี่ยมาราดลงไปแล้วก็กลบดินไว้นะครับ ผ่านไปปีเศษออกจริงๆครับ เป็นวิธีเลียนแบบธรรมชาติก็คือ สร้างรังปลวกจำลอง หลังจบคลิปนี้วิธีการโดยละเอียดผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้ ก็สามารถไปทำตามได้ นี่คือเห็ดโคนป่า ก็ถือว่าหมู่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ดอกใหญ่ด้วย เป็นเห็ดโคนป่าที่อยู่ในสวนผมเอง คลิปนี้ถ่ายทำจากสวนนะครับ ภาพและเสียงทั้งหมดเป็นของจริงจากสวนผมเลย ที่นำเสนอให้ชมเพียงแค่อยากจะบอกว่าบางทีเรารอธรรมชาติเนี่ยรอให้ปลวกมาสร้างเห็ดมันก็ต้องอาศัยเวลา แต่ถ้าเราจำลองเลียนแบบธรรมชาติเข้าไปในสวนของเรา และที่สำคัญสวนของเราต้องปลอดสารด้วยนะครับ ผมทำเกษตรแบบชีวภาพ ก็มีหลายจุดครับที่เห็ดโคนป่าเริ่มออก แต่ไม่ครบทุกจุดนะครับ หลายท่านที่ชมคลิปนั้นเมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะทำตาม มันก็ไม่เสมอไปนะครับ คือมันไม่ 100% แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ จุดนี้เริ่มออก อีกหลายจุดก็จะมีเห็ดโคนป่าออกเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาว ก็นำมาอัปเดตให้ชมนะครับว่าวิธีการที่ผมทำลงไปใน YouTube น่ะมันได้ผลจริง มีเห็ดโคนป่าเกิดขึ้นจริงๆ บริเวณจุดที่ผมสร้างรังปลวกจำลองไว้นะครับ หรือไม่ก็เอาเชื้อเห็ดโคนเห็ดปลวกเนี่ยไปราดไว้ มันก็จะมีเห็ดกิน และที่สำคัญ ถ้าสวนเราปลอดสารปลวกอยู่ได้ เขาก็จะสร้างเห็ดโคนป่าขึ้นมาให้ทุกๆปี ในบริเวณที่เราจัดสรรไว้ก็ลองทำดูนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ